สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่สมหวังพามาดูไผ่กิมซุงของแม่สมหวังนะคะ ปลูกติดกับต้นมะรุม มะรุมกำลังออกดอกค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มะรุมก็เป็นยานะคะเพื่อนๆ ใบของเขาเอาไปต้ม แล้ว หรือเอาไปปั่นทานน้ำ รักษาโรคเบาหวานได้ชะงักนักเลนะคะ มะรุมใบมะรุมค่ะ แม่สมหวังชอบปลูกผักที่เป็นสมุนไพรค่ะเพื่อนๆ แต่แม่สมหวังยังไม่ได้เป็นนะคะเบาหวาน แต่ชอบปลูก ชอบดู ชอบศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพร แต่ถ้าเป็นนิ่ว อย่าทานหน่อไม้มากนะคะ เพราะว่ามีกรดยูริก ยิ่งทานก็ยิ่งเป็นนิ่วแหละค่ะ หน่อไม้อะถ้าอยากทานก็ชิมนิดๆหน่อยๆได้ค่ะ เหมือนหมอสั่งห้ามนะคะ ถ้าคนเป็นนิ่ว แม่สมหวังเป็นนิ่วหมอห้ามไม่ให้ทานค่ะ อันนี้แม่สมหวังก็เอาสาระดีๆมาบอกเพื่อนๆนะคะ ถ้าเป็นนิ่วก็เขาไม่ให้ทานนะคะ หน่อไม้ยอดอ่อนๆเลยยาว แม่สมหวังไม่ได้ตัดไปทานก็เลย เห็นไหมคะลำเหลืองๆยอดอ่อนๆ หมอห้ามก็เลยไม่ได้ทานค่ะรกมากเลยค่ะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะ สวัสดีค่ะ